สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้วิเคราะห์กันประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมเวลาก็ประมาณ ทุ่ม ห้าสิบนะครับ วันนี้ผมมาช้า พอดีว่าไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เพิ่งตื่นขึ้นมา อัดคลิปให้นะครับ ก็ลองดูเมื่อวานนะครับ เป็นแท่งเขียวเต็มแท่งเลยขึ้นเยอะกว่าที่เราคาดมากพอสมควรนะครับ เมื่อวานนี้เราตีแนวไว้ประมาณนี้เนาะ เอาลุกสิบห้า เราตีว่ามีโอกาสขึ้นไประดับ สามพันสองร้อยยี่สิบ เนาะ สามพันสองร้อยยี่สิบ สามพันสองร้อยสามสิบสาม เนี่ย อีกอันหนึ่งเนาะ คือเป็น เป็น เอ่อ rebound จาก pivot point เนาะ ไปถึง pivot point เมื่อวาน แต่ว่าปรากฏว่าขึ้นไปเกินนะครับ ขึ้นไปถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ กว่า ก็ถือว่าขึ้นไปแตะ โซน bridge ของ day นะครับ ว่ามันคือโซนที่เขาลังเลก่อนหน้านะครับ ตรงนี้เห็นไหม แท่ง doji ยาวๆ กึ่งกึ่ง doji เนาะ คือแท่งเนื้อเล็กอ่ะ อ่ะ ก็คือแท่งแท่งที่เขาลังเลเป็น inside bar ของแท่งก่อนหน้า แล้วก็วันนี้กลับลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ผมว่าทองเริ่มเข้าสู่สภาวะที่ ไม่เลือกทางทางใดทางหนึ่งชัดเจนนะครับ ก็เริ่มจะออกข้างเนาะ สังเกตจากแท่งเทียนที่เราย้อนหลังไป ย้อนหลังไปเนี่ยนี่กี่วันเนาะ เริ่ม inside bar ใช่ปะแสดงอาการลังเล แล้วก็แท่งถัดมาลงมาเป็นแดงเต็มแท่งจริง แต่ว่ากลายเป็นว่า เออเขาทิ้งกรอบที่ เป็นการพักตัวไว้ที่นี่นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะกลายเป็นโซนใหม่ที่บอกว่าทองลังเลนะ ทองไม่รู้จะไปทางไหนดี จะสังเกตว่ามันคือจุดกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น demand zone เดิมใช่ไหมที่เราเราบอกว่าเขาทดสอบกันไปแล้ว นี่นะ ทดสอบกันไปแล้วสองครั้งแล้วเอ้ยหลุดลงมาเอาไม่อยู่ ปรากฏว่าหลุดลงมาก็ยังไม่ลงนะครับ มันยังอยู่ในแนวของ Golden Zone นะครับ ถ้าผมขยายโซนนี้ลงมา ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นแนวกลับมา retrace เนาะ เพราะว่าราคาทองเนี่ยขึ้นไปแรงใช่ไหมห้าร้อยกว่าเหรียญในช่วงนี้นะ range range ช่วงนี้วิ่งเกือบห้าร้อยกว่าเหรียญเนาะ เดี๋ยวนะขอวัดก่อน ตรงนี้ ห้าร้อยกว่าด้วย ห้าร้อยห้าสิบ กาเขากลับอ่า retest แนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแนวสำคัญนะครับ มันเป็นทั้ง high เดิมแล้วก็เป็น golden zone ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเนี้ย ทำให้เกิดอาการลังเลนะผมว่า เพราะว่าขึ้นแรงแต่ย่อลึก แล้วก็เป็นแนวสำคัญไม่ควรหลุดแล้ว ถ้าหลุดมันลงอีกเยอะไง ตรงนี้เนาะมันมีมันมี downside อีกค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าหลุด หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันมีไอเดียของเทรดเดอร์ที่มองว่าถ้าย่อลึกกว่า หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันอาจจะเป็นการกลับเทรนหรือจบเทรนก่อนหน้า อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ตรงนี้เราก็ทำยังไงก็ผมมองว่ามันน่าจะเข้าไปในกรอบ sideway นี้ละ เราตี range ไว้ก่อนว่า เออ range อยู่ในช่วงนี้นะ ของ day range อยู่ไหน range อยู่นี่ ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไว้เป็น golden zone ของ Day นะครับอ่ะอันนี้เผื่อเดี๋ยวไปเห็นข้างในจะได้รู้ว่าไอโซนสีเหลืองเนี่ยมันคือโซนสำคัญนะ เราล็อกมันไว้หน่อยก็ดี นี่นะครับว่าอยู่ใน Day นะ อ่ะ ดังนั้นผมมองว่าอันที่หนึ่งใน Day นะครับ มองว่ามันมีโอกาส sideway ในกรอบนี้นะ ในกรอบนี้ เดี๋ยวไปดูใน time frame เล็กกันบ้างนะครับ ในระดับชั่วโมง ราคาเนี่ยเมื่อวานขึ้นแรงเกินนะครับ จนทำให้เกิดอาการ change of character นะครับนี่ตรงนี้ เป็น minor นะครับ เป็น break minor swing นะ minor CHoCH อ่าตรงนี้นะ แต่ก็ทำให้ราคาทำ high ได้ถูกไหม ราคาขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่า high เดิม อันนี้เป็นของชั่วโมงปึ๊บ ตรงนี้แปลว่าเราสามารถ หมุด low ได้แล้วเนาะของ low สำคัญนะครับ อ่า แปลว่ากลับทิศ ฝั่งนี้ขึ้นไป range ของราคามันก็จะถูกขยับขึ้นไปเนาะ กรอบนี้ สังเกตว่าเขาขึ้นไปไม่พ้น high สำคัญนะครับ high ถัดมาของ minor เนี่ย ถ้าถูกเบรกก็จะถูกว่าแบบสอง high ใช่ไหมที่ถูกเบรกก็จะกลายเป็นกลับตัวโดยสมบูรณ์ นะ โดยส่วนใหญ่ที่ผมใช้นะครับ ถ้าถ้าเบรกสอง high ที่เป็นต่อให้เป็น minor ก็ตามนะ ถ้าเบรกสอง high แล้วยังไม่ ยังไม่สร้าง low ใหม่ก็ตามนะ ยังไม่ได้ยก low ก็ตาม ผมก็จะถือว่าเบรกแล้ว อารมณ์ประมาณนั้น แต่นี้แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็แบบต้องรอ break high ของตัวเองก่อนนะครับ ถึงจะกลับตัว ทีนี้การที่ผมมองว่า เอ้ย มันมี minor change of character แล้วเนี่ย ถ้าเกิด อ่า แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ตรงเนี้ยขาลงมาเกิดอาการลังเลให้เราเห็นเนาะว่าเขาเด้งแรงขึ้นไปทำให้เกิด minor change of character นะ ถ้าจะ confirm การขึ้นเนี่ย เขาจะต้อง ทำภาพนี้เนาะ คือตรงเนี้ยลงไม่ได้นะ ไม่ไม่หลุด low นะครับ อ่า ซึ่ง รับมันก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ รับ รับตรงนี้เนาะ แล้วก็สร้าง high ใหม่ได้นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นภาพการยืนยันว่า โอเค ฝั่งลงที่มันเป็น regression channel แรงๆ ลงมาเนี่ย มันจบแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือลุ้นอยู่ อ่า ดังนั้นผมเลยมองว่าภาพมันออกข้าง เรามาดูต่อ เก็บอันนี้ไปก่อน ภาพที่เราตีไว้ก่อนหน้านะครับ เอ่อ อันนี้ก็ได้เนาะ น่าจะมี อ่ะ มี regression ซ้อนกันเนี่ย ให้เห็นนะครับ ตรงนี้ถ้าตี regression เดิม ตามเดิมเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น channel ลงมาชัดเจน เราบอกว่าไม่ควรหลุด channel นี้ถูกไหม ไม่ควรหลุด channel นี้ขึ้นไป ประเด็นก็คือตอนเนี้ย มันคือ break out ขึ้นไปละ หลุดละ แล้วก็กลับลงมา retrace ที่เส้นกรอบด้านบนพอดี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นไอเดียนะครับว่า มันคือ break out and retest หรือเปล่า ถ้าใช่กลับขึ้นไปยืนเหนือกรอบตรงนี้ได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นนะครับ แปลว่าเราอยู่ในจุดที่ต้องโฟกัสอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สายเกินไปนะ วันนี้มาช้าก็ถือถือว่าอยู่ในจุดสำคัญพอดี สิ่งที่ต้อง โฟกัสอันนี้นะผมมองว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยมันแรงนะครับ แท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่ง imbalance เนาะ ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยต่อให้มีการกลับตัวเนาะ ก็ เอาจริงๆผมว่าแนวนัยยะที่จะต้องโฟกัสว่ากลับขึ้นมายืนได้เนี่ย อาจจะต้องใช้ time frame ใหญ่นิดนึง เพราะว่าแท่งแรงแล้วเป็นการกลับตัวเนี่ยมันก็คือโอกาสที่มันจะกลับมันยากหน่อยถ้าเป็นไปได้ที่ดีก็คือ ยืนให้ได้นะครับแถวนี้ยืนให้ได้แล้วสร้าง internal structure ภายในให้เห็นปุ๊บแล้วมันค่อยมีแรง มีฐานอะในการที่จะส่งขึ้นก็จะชัดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแถวนี้เนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะเป็น V shape แล้วก็กลับขึ้นไปเลยเนาะคิดว่าน่าจะออกข้างก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะเทรดยากนิดหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเปลี่ยนไอเดียนะครับสังเกตว่าผมมี regression สองตัวใช่ไหมอันนึงอ่ะผมตีถึง low จาก high เนาะจนถึง low เลยแล้วก็อีกอันนึงอ่ะผมจะขยับขึ้นมา จาก high มาถึง เอ่อแท่งเทียนปัจจุบัน จะสังเกตว่ามันไม่หลุดนะครับ นี่นะมันไม่หลุดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ค่อนข้างก้ำกึ่งนะครับก้ำกึ่งว่าจริงๆแล้วหลุดหรือเปล่าผมถึงมองว่าวันนี้มันมีโอกาสที่จะเป็น sideway เนาะ ตีความได้สองแบบเนาะดังนั้นสำหรับผมก็คือโฟกัสคนที่มอง buy โฟกัสแถวนี้แหละ โฟกัสแถวนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราหาแนวกัน อ่ะอธิบายภาพ ภาพได้ประมาณนี้ดังนั้นเดี๋ยวมาหาแนวรับต้านกันเราสนใจว่าโฟกัสชุดนี้ใช่ไหมมันกำลังอยู่ที่แนวรับเลยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ retracement ถูกไหม พุ่งขึ้นไปย่อกลับมานี่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะกลับมาลึกกว่าเดิม แล้วก็ลงมา test ที่ไหนตรงนี้มีทิ้งร่องรอยไว้นะครับ ตรงนี้ถ้าในสี่ชั่วโมงมันคือ demand ของสี่ชั่วโมงเลย ใหญ่มาก เป็น demand สี่ชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวไป refine ให้มันละเอียดขึ้นในหนึ่งชั่วโมงมีแท่ง order block ไหมมีมีประกอบกันนะครับก็มีย่อยลงมา แท่งนี้เนาะ ยังไม่ถึงนะครับ แต่เป็น demand ชั่วโมง ซ้อนกัน แล้วก็สิบห้านาทีมีอีกไหม อืม ก็มีข้างในนะแต่ว่าผมว่าใช้หกชั่วโมงก็ได้ ก็คือจะไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับ แปลว่ารับ รับที่สำคัญก็จะเป็นตัวนี้ ใส่ราคาไว้เนาะ ก็จะประมาณนี้ ผมเอาที่เหนือเนาะที่เหนือ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รับนะครับแล้วก็โลเดิมซึ่งมันใกล้มากเนาะ แต่ก็ต้องใส่ไว้นะครับยังไงก็เป็นโลสำคัญ ถ้าหลุดลงไปมีอีกไหมขอย้อนดูใน day ถ้าเอาโซนใกล้ๆก็ สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็จะมี มันจะมี ขอดูในสี่ชั่วโมงประกอบ อืม จะมีตรงนี้เนาะ มีตรงนี้ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม อุ้ย ก็คืออันนี้เลยสิ แตะแล้วเนาะ อันเดียวกัน ผิด ผิดก้อนนะครับ ถ้าหลุดลงไปมีอีกไหม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มีอันนี้แต่ว่า ผมว่ามันคือ คือก้อนเดียวกันเนาะ แต่ว่าต้องตีนะครับ ลักษณะอันเนี้ยมันไม่ชัดเนาะ ไม่มี เอ่อ imbalance ขึ้นไป แต่ว่าใน day มันอาจจะเป็น hidden นะครับ โซนนี้นะ โซนนี้อาจจะเป็น hidden เราไปตีจาก day มาแล้วกัน ละเอียดนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ทำการบ้านอะไร นี่คือสดเลย วิเคราะห์กันสดๆ อัดคลิปไม่ได้ไม่ได้เขียนมาก่อนเนาะ เพิ่งตื่นนะครับ ขออภัยจริงๆ ตรงนี้นะ สามพันหนึ่งร้อย ดูนี้ เป็น hidden demand ของ daily เราตีอยู่เลยไหนๆก็ตีแล้ว อืม drop demand day อ่ะ เราไปดูในสี่ชั่วโมงว่ามันคืออันที่เราตี โซนที่เราตีเพิ่มหรือเปล่า อ๋อ นั่นมันเป็นโซนใหญ่เลยเนาะ ซึ่งถ้าตีสี่ชั่วโมงเราจะได้คนละแนวนะครับ ตีสี่ชั่วโมงเราอยากจะได้แนวนี้เนาะ โซนที่มันมีการพักตัว แล้วก็เบรกขึ้นไปตรงนี้ อืม ผมขอเป็นของสี่ชั่วโมงดีกว่านะ เออ ผมขอเป็นของอันนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น demand สี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นได้แนวถัดมาที่นี่ ที่นี่ อ่า วิเคราะห์ตามโซนนี้นะครับ แนวรับ อ่า ส่วนแนวต้านที่ขึ้นไป เอ่อ ลองดูในชั่วโมงจะมี supply ที่ทิ้งไว้ไม่นานนี้เนาะ เป็น supply ของหนึ่งชั่วโมง นี่อันนี้เล็กดีเนาะ order block บล็อกนี้เล็กดี supply และอันอื่นเหลือไหม วันนี้เก็บ value gap ไปเก็บ fair value gap ไปเลยเนาะ อันนี้เนาะ ชี้ให้ดู ตรงนี้เป็น ขึ้นไปเก็บ อืม ถามว่าตรงนี้ผันผวนนะครับ เนี่ย เป็นเข็มบนล่างแปลว่าลังเลเนาะ ตรงนี้ก็เกิดอาการลังเลว่าจะขึ้นดีกลับตัวหรือว่าจะลงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย แล้วลงมาก็เป็นเข็ม rebound ขึ้นไปก็แสดงให้เห็นว่าตลาดก็สับสนนะครับวันนี้ สับสน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าออกข้างแล้วก็หาแนวเหล่านี้ไว้ short supply หนึ่งชั่วโมง อันนี้เนาะ ก็จะให้แนวไว้ตรงนี้ นี่ แนวสำคัญวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ โฟกัสเนาะว่ามีโอกาสที่จะออกข้างนะผมก็มองว่า น่าจะอยู่ในกรอบนี้แหละ เออถ้าหลุดขึ้นไม่น่าหลุดขึ้นไปนะใจคิดว่าน่าจะออกข้างหรือเป็นสามเหลี่ยม ยังเอียงไปทางไหนอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมส่งอ่ะอันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวรีบรีบส่งเข้าไปในห้อง เอ่อ ดู indicator กันนิดนึงแล้วกันว่า นอกเหนือจาก ที่เราหาแนวจากทับเปล่าแล้วใน indicator มองยังไงบ้างนะครับ indicator มามาถึงก็ ขึ้นมา day เป็น neutral แล้วเนาะถ้าสังเกตนะ neutral นะ เออ day ก็เริ่มจะไม่ได้เอียงข้างไปฝั่งขึ้นฝั่งลงแล้วชั่วโมงสี่ชั่วโมงไม่มีเลยสิบห้านาทีสามสิบนาทีเป็นเป็น bearish อยู่ แล้วก็แนวรับต้านจาก indicator เนี่ย รับ ต้านอยู่ สามพันสองร้อย แต่ตอนนี้เป็น pivot นะ สามพันสองร้อย รับอยู่ที่นี่เลย สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นถ้า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ เอาอยู่อาจจะไม่ได้ลงมา สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ของที่เรามองก็ได้นะครับ ตรงนี้มี support หนึ่งอยู่ ต้านขึ้นไปก็คือ สามพันสองร้อย ขึ้นมาอีกโอ้โหเขาให้ไกลเลยเนาะแนวด้านบนเพราะว่าอาศัยว่าน่าจะ เกิดลงมาแรงเนาะเออ rebound แรงด้วยตรงนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบ ก็ลองดูตามแนวนี้ประกอบกันนะครับลองอันนี้เนาะแล้วก็เจอกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ